สวัสดีค่ะมีพี่น้อง พี่น้อง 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 ให้ข่อยกรี๊ดก่อน ก่อนข่อยสิแนะนำเนื้อแนะนำตัว โอ้ย อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนป้อยเป็นฉัน ก็คืออีฉันนี่ล่ะค่ะ อยากป้อยก็ป้อย อยากฮักก็ฮัก เอาตามสะดวก พี่น้อง ข่อยก็เห็นเอาติ๊กเกอร์มานู่นมานี่ ถ่ายทีละช็อตซะ ถ่ายนิ้วมือ ทำเป็นฟีลแบบว่า ทำแบบว่ารอเซอร์ไพรส์นะ สมมุติว่าถ้ามีซัมติงที่แบบเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์เป็นสิ่งสวยงาม ฉันเข้าใจว่าเขาเจ้าคิดจังซั่นเด้ ในความคิดของข่อยเนาะ อีหลี อันสาบานไม่ตุย ขออนุญาตจุดธูป ธูปอยู่ไหน เอาธูปมา เอาธูปมา ธูปฉันอยู่ไหน เอาธูปมาจุดก่อนพี่น้อง ข่อยก็นึกว่าเฮ็ดแบบว่า หลอกลุ้นให้แฟนคลับแบบว่า เปิดมาฉันจะต้องเป็นนางฟ้า หมู่เจ้าเคยเบิ่งหนังบ่ เคยเบิ่งหนังบ่ แบบว่านางเอก นางเอกเวลาแบบว่ามาจากบ้านนาผู้ฮ้ายตกขี้ตมขี้โคลนน่ะนะ ตกขี้ตมขี้โคลนแล้วบาดนี้เขาไปอยู่ในอันบ้านทรายทอง พระราชวังแวร์ซายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เข้าไปใช่ไหม เข้าไปแล้วก็เอาไปขัดสีฉวีวรรณเนาะ พอจะมางานดินเนอร์ปาร์ตี้หรูมาพบกับเจ้าชายน่ะแหม ประมาณนั้น เขาก็สิแบบว่าเฮ็ดเซอร์ไพรส์ เฮ็ดอิหยังไว้บังหน้า คือละครข่าวยามแลงจังซี้นะพี่น้อง ข้อยก็ว่าแม่นออก เปิดออกมานี่ทุกคนตะลึง โอ้ ซินเดอเรลล่าปรินเซส อิหยังประมาณนั้น แต่ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ ข่อยเข้าใจผิด ข่อยนึกว่าเขาปิดสติกเกอร์บ่ให้เห็นหน้า ให้ถ่ายแต่ทางหลัง จูงมือกันน้องแนงน้องแนง ฉันนึกว่ามันเป็นแบบว่า จะมาเซอร์ไพรส์ เปิดหน้าขึ้นมาแล้วคือจึ้งเหมือนในหนัง แต่ใดๆไม่ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลข่อยเข้าใจผิด พี่น้อง ข่อยเข้าใจผิด จนกระทั่งข่อยไปเห็นเพจหนึ่ง เพจดัง บอกชื่อเพจก็ได้ เผื่อใครจะตามไปส่อง เพจอีเซียม โอ้ย ขออภัยนะ อีเซียม LV6 เปิดเผยออกมา โอ้ ถ้าว่าซั่นแม่นข่อยเข้าใจผิดมาตลอดติ ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ออกมาด้วยความสวยงามอลังการเบ้อเร่อ คือไปเฮ็ดไกลตั้งไปตั้งกวง ตั้งกวงตั้งไกล มันคือมีอัน มันคือบ่ยุบบ่หยัง มันคือเป็นอุปุอยู่ เอา ข้อยเห็นแม่ใหญ่ดอกรักลาวไปเฮ็ดเนาะ อัน ลาวไปเฮ็ดหรือเขา ลาวคือจั่งงามอองชองอยู่ ลาวก็คือจั่งเฮ็ดมาหลายอย่าง ลาวก็คือจั่งออกมาแล้วลาวใสกิ๊งออกมาเด้แบบ ผู้ใดเปิดมาก็คือ เอ้า ฉันเข้าใจผิดเหรอ หมู่เจ้า ข่อยเกือบเอิ้นขวัญ แต่ก็สิงามอยู่ดอกเนาะ <laughs> ก็สิงามอยู่ดอก หน้าก็งาม หน้างามแล้วบ่เป็นหยัง ก็แก้นิสัยด้วย อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าหมอเขาผ่าให้แต่หน้าเด้ หมอเขาผ่าให้แต่หน้านะจ๊ะ อันอย่างอื่นเขาไม่ได้ทำ แม่นบ่ ว้าย แต่ข้อยก็สิไปหาหมออยู่ดอก ผ่าหมาออกจากปาก ว้าย ถ้าข้อยผ่าหมาออกจากปาก หมู่เจ้าก็สิว่าบ่ม่วน บ่ได้ยินเลยาเว้าแว่ๆ บ่ได้ยินเลยาเว้าพื้นคนอีกแล้วเนาะ เอาไว้ซะก่อนเนาะ อันเอาไว้ซะก่อนเนาะ หมาข้อยนี่เอาไว้ซะก่อน <laughs> ข้อยอยากหัว ข้อยยังอดหัวบ่ทันได้พี่น้อง ข้อยอดหัว หัวย้อนหยัง บ่ได้ว่าเพิ่นสิบ่งามบ่หยังดอกพี่น้อง เออ มันก็สิออกมาดูดีอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าข้อยอยากหัวที่แบบว่าความปิดความอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเป็นข้อยก็สิบอกว่า โอ๊ย พี่น้อง ถ้าเป็นข้อยเด้อ อันคอนเซปต์ของข้อยก็สิว่า โอ๊ย พี่น้อง ข้อยไปเฮ็ดมาแล้วมื้อที่สองมันยังบ่ลดเลย แต่แม่ใหญ่นิกกี้ลาวเฮ็ดหน้า ลาวดึงหน้าเนาะ หน้าลาวบวมยังขึ้นไลฟ์สดติ๊กต็อก จักถุงน้ำร้อนน้ำเย็น ลาวประคบ เว้าไปพร้อม โปะไปพร้อม ลาวก็ยังเว้า คนก็ยังเบิ่งเด้ เพราะว่าข้อยสิบอกอย่างหนึ่งเด้อ สมมติว่าคนที่เฮาเห็นเฮามาจากพื้นฐานที่เป็นธรรมดาใช่ไหม หรือว่าผู้ฮ้ายมาก่อน มื้อหนึ่งเขาเพิ่นเห็นเฮาสวย คือแบบว่า เออ วันนี้ดีขึ้นแล้วนะ พัฒนาขึ้นแล้วนะ มันก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่งใช่ไหม ฟีลคนรอลุ้น รอติดตาม แต่ว่าปิดไว้เบิด ปิดไว้ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ปิดไว้ไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะ ปิดไว้เพราะอยากอาย เพราะมันเปิดออกมา เอา ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เออ อันบางเทื่อน่ะ เรื่องบางเรื่องอะไรที่มันเป็นความจริงก็พูด พูด พูด พูดออกมาเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ เออ เห็นแล้วก็ เออ ไม่ได้ตั้งต่ออีหยังจั่งซี้แด อันบ่แม่นสิละเอิ้นขวัญพุ้นบ่ ในกลุ่มปิดก็ได้ โอ้ย สู ผูกแขนเอิ้นเอากันเด้อ อันหาฝ้ายผูกแขนไปผูกเอากันเด้อ อย่าว่าเถอะเว้ย ว้าย <laughs> ว่าหัวขวัญให้ความเข้าใจผิดของเจ้าของพี่น้อง อันก็ผู้ลางคนก็สิว่า โอ้ย เลยา มึงคิดเอาเองผู้เดียว เอ้า ข้อยก็คิดเอาเองแหละเนาะ ข้อยก็คาดหวังเนาะ ก็เพจตั้งไกลตั้งกว้างเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าขึ้นชื่อเรื่องเฮ็ดหนงเฮ็ดหน้าเนาะ ข้อยก็คาดหวังแหละเนาะ เออ แม่นบ่ อันถ้าข้อยบ่คาดหวัง ข้อยก็สิเฮ็ดอยู่แถวไทยเอาเหยาะไอ้แยะหั้นแหล้วเนาะ อันนี้ไปตั้งไกลตั้งกว้าง ข้อยคาดหวังตั๊ว ก็เห็นแต่ถ่ายแบบว่า ติ๊งติ๊ง ปิดไว้ ถ้าข้อยเป็นหนังภาคค่ำก็จะไปอาบน้ำอาบท่า นางเอกมาจากบ้านนาอาบน้ำอาบท่ามาแล้วก็จะเซอร์ไพรส์ เปิดกล้องออกมาไปแสดงโชว์ สวยมาก เราสวยมากเลยวันนี้ โอ้ เจ้าหญิง เฮาก็สิว่าจั่งซี้ อันนี้ปิดมาเปิดออกมา แฮงปิดไว้คือเก่าเถาะ เออ ปิดไว้คือเก่าซะ กลับไปปิดไว้คือเก่า โอ๊ย ไปแล้วพี่น้อง ข้อยสิหัว ขาตะไคร้ข้อยสิค้าง โอ๊ย โอ๊ย อยากหัว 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 ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หัวเราะกับความเข้าใจผิดเจ้าของพี่น้อง บ๊ายบาย See you คลิปหน้าเด้อจ้า